ทุกออเดอร์เลยแต่นะคะตะกร้าเนี่ยขออนุญาตเลือกสีให้ขออนุญาตเลือกสีให้นะคะคุณลูกค้าขานี่เลยค่ะผลิตภัณฑ์คุณภาพผ้าไทยผ้าทอนะคะผ้าไทยผ้าทอนะคะส่งตรงจากชุมชนนะคะส่งตรงจากชุมชนนะคะถึงมือคุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าค่ะงานผ้าไทยผ้าทองานผ้าไทยผ้าทอสวยๆผืนนี้ลายสับปะรดลายสับปะรดสีชมพูกะปิคุณลูกค้าค่ะขนาดหน้าผ้าเท่าไหร่ขนาดหน้าผ้าอยู่ที่ เก้าสิบสามถึงเก้าสิบห้า เนาะประมาณอยู่ที่ เก้าสิบห้า เซนอยู่ที่ เก้าสิบห้า เซนคุณลูกค้าค่ะความยาวความยาวของผ้าอยู่ที่สองร้อยเซนติเมตรความยาวของผ้าอยู่ที่สองร้อยเซนติเมตรนะคะคุณลูกค้าค่ะสวยๆแบบนี้เลยสวยๆพลิ้วๆแบบนี้เลยนะคะเหมือนที่คุณลูกค้าเห็นอยู่ตอนนี้เลยนะจ๊ะคุณลูกค้าค่ะสวยพรีเมียมมากๆสวยพรีเมียมมากๆเลยนะคะคุณลูกค้าค่ะสีชมพูกะปิผ้าฝ้ายทอมือผ้าฝ้ายทอมือสี่ตะกอนะคะผ้าฝ้ายมัดหมี่ทอมือสี่ตะกอสวยๆนะคะจากร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราค่ะยินดีนะคะพร้อมเสิร์ฟพร้อมส่งให้กับคุณลูกค้าทุกท่านเลยจากคุณลูกค้าค่ะสนใจสั่งซื้อสินค้านะคะโทรเข้ามาได้เลยค่ะศูนย์ แปด เก้า